กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีจริงๆครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับ McLaren หกห้าศูนย์ S Spider เรียกว่า Spider แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เห็นอยู่นะครับว่าเป็นหลังคาเปิดประทุนคันนี้มาทำอะไรที่ร้านนะครับก็มาเคลือบ หลังเกาะหลัง alcantara แล้วก็ฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้วบนฟิล์มใสกันรอยตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วก็เป็นเรื่องงามยามดีที่สวยสวยงามมากๆจริงกับรถ McLaren คันนี้นะครับเดินทางมาจากในกรุงเทพนะครับแถวแถว ซี ดี ซี นะครับเกษตรนวมินทร์มาไกลพอสมควรต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของมากๆครับที่ให้ความกรุณานะครับเป็นลูกค้ากันนะครับและตอนนี้เรากำลังจะส่งรถอย่างสวยงามกลับบ้านครับต้องขอบคุณพี่มากครับผมวันนี้สวัสดีครับ สวยจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ McLaren นะครับ หกห้าศูนย์ เอส คันนี้นะฮะ